คือทุกวันนี้ก็มีประเด็นการถกเถียงกันในเฟซในอะไรต่างๆ การไปกราบต้นพระศรีมหาโพธิ์การไปกราบเจดีย์ไปกราบทำไม ทำให้เกิดแบบไม่สามารถที่จะ ทำให้เราพ้นทุกข์ได้ดับทุกข์ได้ อันนี้ก็ใช่นะ แต่ว่าสิ่งที่เราไปกราบไหว้ สิ่งเหล่านั้นก็มีคุณกับจิตใจเราทีนี้ ทำให้เรามีกำลังใจ ในการที่จะประพฤติปฏิบัติ ในการที่จะทำความดี หรือว่ากลับมาต่อสู้กับความทุกข์กับปัญหาอันนี้ก็ใช่ อยู่ที่ว่าเราจะพูดในมิติไหน เราจะพูดในระดับไหน ถ้าเราพูดในระดับในการสร้างศรัทธา หรือว่ายังความเลื่อมใสให้เกิดขึ้นก็เป็นเรื่องที่มีคุณค่า เป็นบุญเป็นกุศลเป็นประโยชน์ในการที่ทำให้เราได้สร้างบุญสร้างบารมีหรือว่าทำคุณงามความดีให้เกิดแก่พุทธศาสนา คือไม่ได้เกิดเฉพาะเราคนเดียวนะ เกิดให้คุณค่ากับผู้คนที่เห็นที่เกิดความศรัทธา ให้เขาได้ตั้งใจศึกษาให้เขาได้ปฏิบัติยิ่งขึ้น จากที่เขายังไม่มีปัญญา ก็จะเป็นเครื่องเป็นบันไดเป็นสะพานให้เขาได้มีปัญญาให้เขาได้ทำอะไรที่มากขึ้นยิ่งขึ้น จากการได้กราบไหว้สักการะบูชาระลึกถึงคุณของพระศาสดา ด้วย ความศรัทธาที่ยิ่งขึ้น หรือว่าด้วยความตั้งใจที่ยิ่งขึ้น ไม่ได้ความงมงายไม่ได้ความลุ่มหลง แต่ถ้าพูดในมิติของสภาวะธรรม พูดในเรื่องของการปฏิบัติ อันนี้ก็ใช่สิเนี่ย การที่เราจะไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสถานที่สำคัญต่างๆให้สิ่งเหล่านั้นมาช่วยให้เราพ้นทุกข์ไม่ได้ เราต้องทำเอง เราต้องปฏิบัติเอง เราจึงจะสามารถดับทุกข์ได้ โดยเอาธรรมะคำสอน ซึ่งเรียกว่าเจดีย์อย่างหนึ่งนะธรรมะเจดีย์ คือเครื่องที่เราจะนำไประลึกถึงแล้วก็นำไปปฏิบัติ ถ้าเราพูดในมิติของเรื่องของการปฏิบัติเรื่องของสภาวะทางจิตใจเราก็จะต้องพึ่งธรรมะ พึ่งตนเองในการประพฤติในการปฏิบัติ แต่ถ้าเราพูดในมิติของการสร้างบุญ สร้างความศรัทธา สร้างกำลังใจ ในการที่จะให้เราทั้งหลายได้ทำคุณทำประโยชน์ร่วมกัน ในศาสนานี้ ในบ้านในเมืองนี้เมื่อมีคนศรัทธามากขึ้นเมื่อมีสถานที่สำคัญที่จะเป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจให้คนได้กลัวบาป เพื่อให้เขาได้ละบาป ให้เขาได้เชื่อมั่นในบุญให้เขาได้ทำบุญได้เป็นอุปนิสัยให้เขาเป็นคนมีจิตใจดีให้เขารู้จักเสียสละส่งต่อไปถึงการช่วยเหลือเพื่อแผ่กันในสังคม ให้เขาได้มีน้ำจิตน้ำใจต่อกัน ความผาสุกในการเป็นอยู่ร่วมกันในสังคมก็จะเกิดขึ้น ยังความศาสนา ยังความเจริญความรุ่งเรืองให้กับพระศาสนาอีกส่วนหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่เรื่องเสียหาย ซึ่งไม่ใช่เรื่องการทำลาย แต่เป็นการส่งเสริมเป็นการที่จะให้เกิดความศรัทธาหรือว่าเกิดความเจริญในพระศาสนาให้ยิ่งขึ้นได้ แต่ในเรื่องการปฏิบัติในเรื่องจิตใจเราก็ต้องใช้ปัญญา ในการที่เราจะต้องช่วยตนเองให้ได้ในเรื่องการละชั่ว ในเรื่องการที่จะปล่อยวางความโลภความโกรธความหลงความเศร้าหมองในจิตในใจของเราให้ได้ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่เราจะต้องเอาประโยชน์ทุกมิติ ทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนา ไม่ดูถูกศรัทธาของคนอื่น ไม่ดูหมิ่นบุญ ทานหรือการให้การเสียสละ เพราะสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่การทำบาป ไม่ใช่การเบียดเบียนคนอื่น